น้าท่านใดกำลังหาคันเอาไว้ตกปลาช่อนนะครับกอปลายยางน้ำเช้า หรือเอาไปตีskipping ชะโดเนี่ย วันนี้ผมมีคันมาแนะนำนะครับ คันนั้นก็คือ Evergreen Kaleido Cobra GT เวท 86 คันนี้นะครับ เรามาดูสเปคคันกันนะครับ คันนี้จะยาว 6.6 ฟุต น้ำหนัก 129 กรัม weight เหยื่อ 7-21 กรัม action ไม่ได้ระบุไว้ แต่ตัวนี้มันเป็น blank toray และคันสามารถลงได้เกือบเป็นวงกลม คันยิ่งลงเยอะ power ยิ่งเยอะนะครับ แล้วค่อนข้างเหนียวมาก ตัวคันจะเป็น blank toray 1,100G ทั้งคัน ไกด์ก็จะเป็นขาคู่ทุกตัวนะครับ เหมาะมากนะครับกับงานโหดๆ เช่น งานกระพงน้ำเช้า พอปลากินปุ๊บงัดปลาขึ้นมาเลยนะครับ หรือไม่ก็งานปลาช่อนปลาช่อนสบายๆอยู่แล้ววัดลอยครับผมบอกเลย หรือจะเป็นงาน skip ชะโดนะครับ คันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ คันมี power lift ค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่อนข้างเหนียวเลย คันนี้สภาพสวยมากๆ หาริ้วรอยแทบไม่เจอเลยครับ ด้ามยังฟูๆ น้ำยาไกด์เนี่ยใส่กิ้งเลย คันนี้จะมีซองคันตรงรุ่นนะตอนนี้ Evergreen หาค่อนข้างยากและราคาค่อนข้างแรงนะครับแต่คันนี้สภาพสวยๆแบบเนี้ยคันเทพๆแบบเนี้ยผมขายแค่ 13,300 ส่งอีก 300 บาทนะครับนาๆท่านใดสนใจสามารถสอบถามได้ที่